อันนี้เป็น ดอกเอื้องนะครับ ดอกเอื้องผึ้งนะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของทางเหนือนะครับ ช่วง ก่อนเอ่อประเพณีสงกรานต์นะครับ ก็จะเอื้องผึ้งก็จะบานนะครับ ปกติดอกเอื้องจะ บานช่วง ฤดูฝนมั้งถ้าจำไม่ผิดเนาะแต่ ดอกเอื้องผึ้งเนี่ยแปลก จะบานช่วงหน้าแล้งนะครับ ดอกเอื้อง ภาษาเหนือจะเรียกดอกเอื้องนะครับ แต่ภาคกลางก็ดอกกล้วยไม้นะครับอันนี้เป็นเอื้องผึ้งนะครับ เอื้องผึ้งก็จะเป็น เอกลักษณ์ของเขานะครับ ก็ดอกสีเหลืองสีน้ำผึ้งนะครับ สวย จะออกหน้าแล้งนะครับ ก่อนช่วง เทศกาลสงกรานต์หรือปีใหม่เมืองของคนเหนือนะครับ ช่างฟ้อน ฟ้อนเล็บฟ้อนอะไรเนี่ยเขาก็จะ เอาไปเหน็บผมเอาไปประดับนะครับ ตอนฟ้อนนะครับ งานทำบุญ ประเพณีอะไรต่างๆนะครับ สวยๆครับ ดอกเอื้องผึ้ง บนพระธาตุดอยคำนี่เองนะ จะมีเยอะอีกที่หนึ่งก็ตรงแนวต้นยาง ทางไปอำเภอสารภีครับ ทางทางไปจังหวัดลำพูนนะครับ จากเชียงใหม่จากหนองหอยไปครับ แนวต้นยางนะครับ ตอนนี้ก็แนะนำเพื่อนๆนะครับ ไป ชมไปถ่ายรูปได้นะครับ ไปถ่ายรูปเลย ต้นยางที่อยู่เรียงรายตามนู่นนะครับ ก็มีดอกเอื้องผึ้งเต็มไปหมดแล้วครับกำลังบานดอกสวยๆครับ